สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพาทำแร็คหลังคาใส่รถตู้นะครับ รถตู้คันนี้ Nissan Urvan อี ยี่สิบสี่ นะครับ แร็คหลังคาที่จะทำก็ เป็นกรอบลักษณะประมาณนี้นะครับ ความยาวสองเมตรสี่สิบ ความยาวรวมนะครับ ส่วนความกว้างจะอยู่ที่นะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าเซนติเมตรนั่นเอง และก็วัสดุปูพื้นที่จะใช้ก็จะเป็น แผ่นอลูมิเนียมลายตีนเป็ด สาเหตุที่แร็คออกแบบมาเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ มีกรอบนอกกรอบในนะครับ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ก็เพราะออกแบบ เพื่อที่จะรองรับการใช้กับเต็นท์หลังคา ตัวนี้นะครับ เต็นท์หลังคาจะเห็นว่ามันจะมีชุดกลไก พับเต็นท์ชุดหน้านะครับ เห็นไหมครับ ทั้งสองฝั่ง ในขณะที่พื้นที่ห้องด้านในนะครับ ความกว้างรวมจะอยู่ประมาณสองเมตร ก็คือห้องด้านในของส่วนนี้ ก็คือออกแบบ แหลกตามการใช้งานนะครับ ส่วนเพื่อนๆที่จะออกแบบแหลกก็คำนวณขนาดนะครับ ว่ารถเรา ด้านบนความกว้างสูงสุดได้ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ต้องการแหลกที่ยาวเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของขาจับแหลก รถตู้ที่ใช้นี่เป็น มีรางน้ำนะครับ เป็นหลังคารางน้ำ เพราะฉะนั้น ก็จะต้องสั่งซื้อหรือสร้างเองก็ได้นะครับ ขาจับแหลกรางน้ำนะครับ อันนี้ซื้อสำเร็จนะครับ มันจะมีอุปกรณ์มาก็คือ ตัวหลักชิ้นนี้นะครับ ที่จะรองรับแหลก แล้วก็ชิ้นต่อมาจะเป็นชิ้นที่มาประกอบกันนะครับ เพื่อปรับความสูง นะครับ ก็คือในการติดตั้งเนี่ยเราสามารถปรับความสูงได้ เราปรับความสูงของหลังคาหรือความสูงแหลกได้ มีอีกชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นครอบนะครับ ชิ้นสุดท้ายก็คือชิ้นนี้ จะครอบปิดหลังติดตั้งแล้ว นะครับ นอกจากนั้นอุปกรณ์ที่มีให้มาก็จะเป็นสกรู มีมาพร้อมอยู่ในชุดนะครับ ในชุด ที่ทาง เราสั่งมานะครับ ร้านเขาจะให้ตัวนี้มาด้วย อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นยาง เส้นยางนะครับ เป็นยางรองนั่นเอง เพราะเวลาที่เราติดตั้งลงไปนั้น เพื่อป้องกันนะครับ ยางรองเส้นนี้จะอยู่ข้างล่าง เริ่มแรกก็จะสร้างโครงก่อนนะครับ โครงตาม ขนาดที่ต้องการเป็นเป็นตัวรอบๆตัวหลักก่อน ตัวต่อมาที่จะต้องทำก็คือเส้นบ่า ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวโครงผมใช้เหล็กสองคูณหนึ่งนิ้วนะครับสองคูณหนึ่งนิ้ว ส่วนตัวบ่ารับน้ำหนักรอบนอกเนี่ยผมจะใช้เป็น เหล็กนิ้วคูณนิ้วนะครับ ตอนนี้ได้เชื่อมเส้นบ่านะครับขอบนอก ที่จะรับน้ำหนักแล้ว นะครับ สองฝั่ง จากนั้นนะครับ ส่วนสำคัญก็คือส่วนที่จะกระจายเพื่อรับน้ำหนัก ภายในนะครับ ซึ่งจุดนี้ผมจะใช้เป็นเหล็กขนาดสองคูณหนึ่งนิ้วแล้วเอาด้าน สองนิ้วนะครับเป็นด้านที่นอนราบไป ซึ่งการวางตำแหน่งตัวรับน้ำหนักตัวนี้เราจะต้องคำนวณ โดยอ้างอิงจากความกว้างของ แผ่นอลูมิเนียมนะครับที่เราเอามาใช้ปูพื้นก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบสองเซนติเมตร เพราะฉะนั้นเราจะต้องคำนวณ ระยะจากมุมนะครับ มาถึงจุดที่แผ่นจะตกเนี่ยนะครับ จากขอบ จากขอบ มาถึง ให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ใช้ สองนิ้วเนี่ยนะครับ ให้มาอยู่ตรงตำแหน่งที่กึ่งกลาง เพื่อที่จะกระจายน้ำหนักจากนั้นเราจึงเฉลี่ยเอาสองคูณหนึ่งเนี่ยนะครับ เพิ่มเข้าไปนะครับ ตามระยะที่เราเห็นว่าเหมาะสมเพื่อเป็นการกระจายน้ำหนักนะครับ ครับตอนนี้ได้ทำการเชื่อมในส่วนของตรงนะครับ เส้นตรงรับน้ำหนักนะครับ เป็นเส้นที่ไว้รับน้ำหนักของแผ่นพื้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เนื่องจากแผ่นพื้นเรามีความกว้างหนึ่งร้อยยี่สิบสอง แต่ ความกว้างของแร็คที่เราออกแบบไว้มีความกว้างทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบห้าลบห้าเซนนะครับลบความหนาของเหล็กหนึ่งนิ้วสองฝั่ง ข้างในก็จะเหลือหนึ่งร้อยสามสิบก็คือเราไม่สามารถใช้ความกว้างของแผ่นได้นี่คือเหตุผลว่าที่ว่าทำไมไม่เอาแผ่นวางลงไปทางนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการตัด เหล็กนิ้วนะครับ นิ้วคูณนิ้วเอามา โยงตรงนี้นะครับทุกจุดเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ทำการเชื่อม เพื่อที่จะเป็นบ่ารับน้ำหนัก ในส่วนของขอบขั้นตอนต่อไป ที่จะต้องทำนะครับและสำคัญมากสำหรับงานเหล็กก็คือ ขัดแต่งรอยเชื่อมนะครับรอยเชื่อมที่เราเชื่อมไว้เนี่ย เราอาจจะดูคิดว่ามันแน่นหนาแต่เราต้องขัดออกมาดูก่อนนะครับว่ามันเหล็กสนิทกันนี้หรือเปล่านะครับหลังจากขัดแต่งรอยเชื่อมแล้วขั้นตอนต่อไปก็ต้องทำสี นะครับเหล็กที่ใช้ทำเนี่ย เป็นเหล็กชุบ ภาษาชาวบ้านเหล็กชุบ ภาษาทางการหน่อยก็เหล็กชุบกัลวาไนซ์ ซึ่งบางท่านมีความเข้าใจว่าเหล็กชุบกัลวาไนซ์เนี่ย ไม่เป็นสนิมนะครับ คือเข้าใจกันอย่างนั้นไปเลย แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ เหล็กชุบกัลวาไนซ์ต่างจากเหล็กเหล็กดำยังไงนะครับ เหล็กชุบกัลวาไนซ์เนี่ยเขาจะชุบสังกะสี เป็นผิวชั้นหนึ่งก่อน เป็นชั้นผิว ซึ่งโอกาสในการเกิดสนิมนั้นก็เหมือนเหล็กปกติ เพียงแต่ว่าเมื่อมันจะเกิดสนิม มันจะเกิดบนชั้น ของกัลวาไนซ์ก่อน ก็คือให้สนิมกินที่ชั้นสังกะสีที่เคลือบไว้ก่อนนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ว่าเหล็กชุบจะไม่เป็นสนิม เมื่อมันกินสังกะสีหรือกัลวาไนซ์แล้วเนี่ย มันถึงจะเริ่มเข้าไปกินในส่วนของเนื้อเหล็กนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าจะเหล็กดำหรือเหล็ก ชุบนะครับ ถ้าหากต้องทำชิ้นงานที่ตากแดดตากฝนนะครับ ก็มีโอกาสเป็นสนิมได้ ดังนั้นจะต้องทำสี โดยเฉพาะเมื่อมันมีรอยขูดบนเนื้อเหล็กนะครับ ขูด เมื่อชั้นสังกะสีถูกขูดออกเนี่ย จุดนั้นจะเป็นสนิมได้ง่ายทันที นะครับ สีที่ต้องใช้ อันนี้ไม่ใช่สปอนเซอร์นะครับ ก็คือเป็นสี สีที่มีความยึดเกาะสูงอะครับ เวลาไปร้าน อ่าก็ดูเลยนะครับ เขาจะเขียนไว้เลยว่า ทาเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ ถามร้านเขาก็ได้นะครับ ปกติก็เป็นสีน้ำมันเนี่ยนะครับ แต่มันจะมีสูตรพิเศษเฉพาะสำหรับเหล็กกัลวาไนซ์ ส่วนถ้าเป็นสีสเปรย์ก็มีนะครับ นะมันจะเขียนไว้เลยครับ พ่นดีเยี่ยมนะครับ พื้นผิวเรียบ สำหรับ เห็นไหมครับสำหรับเหล็กกัลวาไนซ์เหล็กดำนะครับ ก็เข้าใจว่ามันน่าจะยึดเกาะสูงกว่าสเปรย์ธรรมดานะครับ ก็คือ ถ้าเป็นงานเหล็กแล้ว จะพ่นเฉพาะตรงรอยเชื่อมก็ได้นะครับ หรือทาตรงรอยเชื่อมแต้มกันอย่างที่เคยทำมาก็ได้ แต่ถ้าจะให้แนะนำก็คือควรจะทำทั้งหมดแหลกหลังคานี่ยังไงมันตากแดดตากฝนแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นตอนต่อไปก็คือผมจะต้องทำสี ครับตอนนี้สีก็ทั้งพ่นทั้งทาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวรอให้สีแห้งสนิท ตอนนี้จับแหลกหงายขึ้นแล้วนะครับ ตรงเส้นดินสอนี่คือจุดกึ่งกลางนะครับ ที่เราจะทำการยึดขาแหลก นี่ก็คือตัวขาแหลก นะครับ จากการคำนวณแล้วเนี่ยน้ำหนักมันจะตกลงบนตรงนี้นะครับ และ จะมีจุดยึดได้ก็คือสองจุดนี้ หรือไม่ก็เชื่อมเหล็กอีกเส้นหนึ่ง เพื่อมารับน้ำหนัก แต่ตอนนี้ผมตัดสินใจแล้วนะครับ จะยึดแค่สองช่วงนี้ก็พอ เพราะน้ำหนักมันก็จะต้องตกลงขอบอยู่ดี และการติดตั้งนะครับ จะใช้การเจาะรูแล้วยึดสิ่งที่เรียกว่า rivet nut นะครับ rivet nut คืออะไรนะครับสำหรับท่านที่ไม่รู้จัก rivet nut หน้าตาอย่างนี้ เป็นลูกรีเวทชนิดหนึ่งนะครับ แต่เมื่อเรา เจาะเหล็กนะครับ แล้วก็เอาลูกรีเวทเนี่ยเข้าไป ย้ำยึดลงไปแล้วนะครับ สิ่งที่ได้ก็คือเราจะมีเกลียว เราจะได้รูที่มีเกลียวที่เกิดจากตัว rivet nut นั่นเองนะครับ ลูก rivet nut นะครับ ตอนที่ยังไม่ย้ำเห็นไหมครับ ระดับของชั้นเกลียวมันจะอยู่ลึกลงมาประมาณที่เล็บผมชี้อยู่เนี่ย แต่เมื่อเราทำการย้ำย้ำใช้ คีมย้ำไปแล้วนะครับ ชุดของเกลียวเห็นไหมครับ มันจะยกขึ้นมา ส่วนที่เหมือนว่ามันหายไปก็คือมันจะขยายตัวออกนะครับ รัดกับตัวแผ่นเหล็กนั่นเอง ถ้าย้ำ rivet nut ไม่แน่นนะครับ ลูกมันจะหลวม มีโอกาสหลุดได้นะครับ ต้องย้ำให้แน่นหนาจริงๆนะครับ ตอนนี้เจาะรูในส่วนที่จะยึดขาแหลกชิ้นกลางเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะใช้ rivet nut เนี่ยนะครับ ใส่ลงไปในรู แล้วก็ใช้คีมย้ำ rivet nut หน้าตาอย่างนี้นะครับทำการย้ำมันก็จะหนีบขึ้นมา แล้วสิ่งที่ได้ก็คือเราจะมีรูที่มีเกลียวสำหรับขันน็อต สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ ซึ่งลืมไม่ได้และเน้นย้ำเลย ถ้าหากเรามีการตัดหรือเจาะเข้าไปในเนื้อเหล็กนะครับ มันจะเพิ่มโอกาสในการเกิดสนิมเมื่อเนื้อเหล็กสัมผัสกับอากาศโดยตรง เพราะฉะนั้นอย่าลืมทาสีนะครับ แต้มสีตรงเนื้อเหล็ก ก่อนที่จะทำการย้ำ rivet nut นะครับ ตอนนี้ทำการย้ำ rivet nut เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะทำการ ติดตั้ง ขาจับแร็คนะครับ ก็ จะใช้เป็นน็อตหกเหลี่ยมนะครับ ซึ่งก่อนติดตั้งใส่น็อตเนี่ย ก็จะต้องมี แหวนนะครับ แหวนรองสักหนึ่งตัว แล้วก็เพื่อป้องกันน็อตคลายหลังติดตั้งไปแล้ว เราก็จะเป็นต้องจะต้องมี แหวนสปริงนะครับ หน้าที่ของแหวนสปริงก็คือการน็อตคลายตัว ในส่วนของการยึดน็อต จังหวะนี้นะครับ เราไม่ต้องขันแน่นครับ ขันแค่พอให้รู้สึกว่ามันไม่หลุดออกจากกันนะครับ เพราะว่าเมื่อตอนที่เรา ยกแหลกขึ้นไปติดตั้งนะครับ เราจะต้องมีการจัดแนวในส่วนของขาแหลกเนี่ยนะครับ ให้อยู่เป็นตรงแนวกันในส่วนของร่องรางน้ำด้วยครับ ตอนนี้ได้ติดตั้งขายึดแหลกกับตัวรถ จำนวนหกชิ้นนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยยึดด้วย rivet nut นะครับ จากเดิมถ้าถอยไปดูที่ต้นคลิปจะเห็นว่าผมใช้ น็อตนะครับน็อตประมาณสองนิ้วครึ่ง ขันทะลุ ยิงเจาะทะลุนะครับ เมื่อวิธีการนั้นนะครับ มันจะมีหัวน็อตโผล่ แต่เนื่องจากวัตถุประสงค์ของผมเนี่ยจะใช้แร็คตัวนี้เป็นฐานของเต็นท์ ไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นหัวน็อต จะต้องมาชนกับ ด้านใต้ของเต็นท์นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนวิธี สำหรับชุดนี้เท่านั้นนะครับ ส่วนท่านที่จะทำเฉพาะแร็ค ทำแร็คใช้งานนะครับ ผมแนะนำว่าใช้วิธีการร้อยน็อตเจาะทะลุแบบวิธีแรกนะครับ ขันยึดจะแข็งแรงแน่นหนามากกว่าครับ ตอนนี้นำชิ้นแร็คกลับลงมาวางที่พื้นแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือตัด ในส่วนของแผ่นอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งเตรียมไว้ทั้งหมดสองแผ่น อลูมิเนียมจะกว้าง สี่ ฟุตก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เซนติเมตร และก็ยาว แปด ฟุตก็คือประมาณ สองร้อยสี่สิบสี่ เซนติเมตรนะครับ เราจะใช้ด้านความกว้าง วางลง ในเส้นที่เป็นรอยต่อนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะตัดให้มันได้ระยะเท่ากับความกว้างของแร็คด้านในนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ อีกชิ้นหนึ่งก็ตัดเป็นอีกแผ่นหนึ่งนะครับ ตอนนี้ได้วางแผ่นพื้นทั้งสองแผ่นนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้นะครับ ถ้าหากทำแร็ค แบบพื้นทึบอย่างที่ผมกำลังทำนี้ก็คือเรื่องการระบายน้ำครับ เพราะถ้าน้ำระบายออกไม่ได้มันก็คือถาดดีๆนี่เองนะครับ ในส่วนของการยึดแผ่นอลูมิเนียมนะครับ กับโครงเหล็กกับฐานเนี่ยนะครับ ก็ทำได้หลายวิธีนะครับ วิธีแรกก็ใช้ลูกรีเวตย้ำเอาก็ได้ครับ แต่สำหรับผมผมจะเลือกใช้ สกรูปลายสว่านครับ ตัวแบบนี้นะครับ สกรูปลายสว่าน ผมจะใช้ตัวนี้นะครับ ยิง ยิงไล่ไปนะครับ ตาม จุดรอยต่อแล้วก็ตาม ตรง ที่รับน้ำหนัก ถ้าต้องการให้แร็คที่เราสร้างมีการใช้งานที่หลากหลายมีประโยชน์มากขึ้นนะครับ เราสามารถติดตั้งอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เป็นหูยึด นะครับ ติดตั้งไว้ที่ด้านข้าง บริเวณลักษณะอย่างนี้ครับ ตำแหน่งเดียวกับ ขาแร็คก็ได้ครับ หรือเฉลี่ยไปตามความต้องการ สัก สามถึงสี่ ตัวต่อข้างนะครับ เราก็จะสะดวกในการ ผูกมัดสิ่งของนะครับ รวมไปถึงถ้าเราไปจอดรถในพื้นที่ที่มีลมค่อนข้างแรง แล้วยิ่งเต็นท์ที่ผมทำนะครับ เต็นท์ไฟฟ้าตัวนี้มันต้านลม ก็อาจจะใช้หูยึดตัวนี้แหละ เป็นตัวช่วยยึด ตรึงตัวรถไว้กับพื้นได้ ตอนนี้นำแร็คที่เสร็จสมบูรณ์มาไว้ในโรงรถแล้วนะครับ จะติดตั้งบนรถตู้คันนั้น ซึ่งการนำแร็คขึ้นไปเนี่ย เราจะใช้ ลอกนะครับ เมื่อใช้รอกยกแร็คเข้าสู่ตำแหน่งติดตั้งแล้ว ก็จะมีน็อตให้ปรับตั้งจำนวน สอง จุดสำหรับขาแร็คแต่ละตัวนะครับ ตัวแรกก็คือชุดนี้ เป็นตัวปรับความสูง ก็คือเราต้องการให้ แร็คห่างจาก รถเท่าไหร่นะครับ ปรับที่น็อตคู่นี้ เมื่อเราปรับความสูงได้แล้วเนี่ย เราก็จะมาปรับ ขันนะครับ ขันยึด ขาแร็คกับตัวแร็คให้แน่นหนา ที่น็อตสองตัวนี้ครับ เมื่อขันจับยึดขาแร็คได้ในระดับที่ต้องการแล้วนะครับ ก็ทำการ ปิดครอบฝาชิ้นนี้นะครับ ซึ่งจะมากับขาแร็ค มันจะล็อกอยู่ลักษณะนี้โดยมี น็อตนะครับ เป็นหกเหลี่ยม ขันเข้าไป นะครับตรงนี้ ก็จะเสร็จสมบูรณ์ครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูแร็คกันครับ เดี๋ยวจะมีสร้างแร็คอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นชิ้นด้านท้ายเนี่ยนะครับ อีกชิ้นหนึ่งเพื่อเอาไว้ใส่สิ่งของ ส่วนแร็คตัวใหญ่ที่สร้างกันวันนี้ จะเอาไว้ใช้ขนของ กับติดตั้งเต็นท์บ้านครับ